นะ
อยู่ตอนนี้มันอยู่หลายตรงมากอะ อยู่แดงหนึ่งประมาณสามตัวแดงสองประมาณสามตัวอยู่รอบรั้วนะบนหลังคาลงหมดแล้ว
ห้าเหรอแกบ้าไปเนี่ย
ทำไมอะมันคนไม่เยอะ
แปดสิบคนเนี่ยนะ
เออ ไอหัวโผล่นี่ยิงแม่งดีป่ะเนี่ย
เปิดนะถ้าเกิดว่ามันยังไม่เห็นอ่ะ
เปิดได้ไหมตอนนี้ยิงเลยนะ
เปิดเปิดเปิดแล้วมันจะโถมมาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดโถมเราลอยได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้ถ้าอยู่แถวไฟโรงพยาบาลอะถอดลอยได้
เอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลย
แตกหนึ่ง
ไหว
ดันได้ไหมขอดันได้ไหม อยู่อยู่ไฟปะ
ไฟอยู่ไฟหน้าไฟข้างโรงพยาบาลอ่ะ
เออเดี๋ยวดูทางบ้านแดงสองหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะไปชิดรั้วแล้ว
ครับจะจะวิ่งทางไหนจะวิ่งทางไหน
หาดูโน้ตโรงพยาบาลเลย
เดี๋ยวมันจะอ้อมไฟมายิงผมอะ
อ้อมทางอ้อมทางหลังไฟอ่ะ
มันจะอ้อมไฟมาแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเรามันวิ่งทางนั้นแหละดูหน้าไปดูหน้าไปไม่ต้องกลัวหลัง มันไม่วิ่งไฟไม่วิ่งไม่ต้องกลัวเลยเล่นหน้าไว้ ซอกไฟตัวนึง
ตัดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวซอกไฟนี่เอาไงดีวะไม่มีโล่
มันมีซอกไฟด้วย
เนี่ยมันอยู่ตรงซอกอะไอ้ตรง ซ้าย เอาได้ต่อเดี๋ยว
แตกหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไหนเพื่อนมา
ระวังระวังระวังด้านหน้ามี
หน้าเราหน้าเราแพงขาว ได้ไหมได้ไหม
อะไรนะ
ได้ปะ จะตาย
นาย
กำแพงขาวโอ้เออต้องแพงขาวตาย
ตายแล้วเหรอ
ยิงได้ อยู่ต้นไม้ขาวเนี่ยต่อ
ใช่ใช่
เออมันเหลือตัวเดียวตรงนั้นอ่ะแล้วแล้วมันโดนจากทางตำรวจ
วิ่งบีบมันมาดิ ไอ้กัน
ฮะ
วิ่งบีบมันมาหน่อย
ได้ได้ได้
ได้เอาโล่ลงมา
พวกแม่งตายไปเยอะเนี่ย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวบ้านสอง
แตก หมดหมดหมดเออเก็บเลย
เชีย เย้พี่ต่อมันใจดีพี่ต่อ
เกิดเราเกิดสามแยก
เก็บของเลยเร็ว
ไม่มีกระเป๋า
มันมีกระเป๋าตามตัวอย่าไปแบ่งของกัน
ไม่มีผมมีกระเป๋าไม่มีกระเป๋า
ไปบ้างอ่ะก๊อตรีบมาเก็บของเร็ว
เรายิงตรงไฟไฟตายตัวหนึ่ง
เอาตัวเนี้ย กระเป๋าวะ
เฮ้ยหลังบ้านมา ไอ้การหลังบ้านมา เร็วเร็วเร็วช่วยเก็บของมันเริ่มมาแล้ว
ตามหนวดตัวนึง
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเห็นกูอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เร็วๆเก็บไว้หมดว่ะ ดี เอ็กซ์ สี่อันแล้วกูอะ ดี แม็ก สี่ก้อนแล้วเนี่ย
ได้ดีก่อนเลยนะไม่ต้องรอ
ด้านด้านหน้าด้านหน้าก๊อตก๊อตมาเก็บด้านหน้าเนี่ยตรงนี้มีอยู่ที่ผมยิงแตก
ตายแล้วตายแล้วตาย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเราอยู่ไหน
อันนี้ใครเนี่ย
กันกัน
การเก็บของกันดิแล้วก๊อตอยู่ไหนอะเก็บไปก่อนกัน
เราตายเราตายเรายิง
ยังอ่ะ
แล้วไปเลยนะไม่ต้องรอแล้ว
ดีแต่อยากดีดรอเพื่อนอยู่
โอเค
ได้อิ่มแล้วก็ดิ้นเลยต่อไม่ต้องรอ
ไม่ได้ไม่ได้
เออเออเดี๋ยวไปเซิร์ฟเดียวกันไปแบ่งของเร็ว โอ้โหเหี้ยน่าเชื่อไอสัตว์มาก็สองคนสัตว์ยิงแตกเกือบหมดบ้านหมดบ้านเลยดีกว่า
น้ำตำรวจตัวนึง ได้ไปสอง หน้า
ไปไปไปกัน
ได้ไม่ต้องกลัวหลังนะ